สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชะป๊ะพะเยานะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการเตรียมดินนะครับ เตรียมแปลงนะครับ ซึ่งหลายๆท่านที่มีความสนใจที่จะทำการเกษตรแบบอินทรีย์ หรือต้องการที่จะปลูกผักไว้ทานเองก็ตามนะครับ แม้กระทั่งการที่จะทำเป็นอาชีพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าขั้นตอนการเตรียมดินหรือการเตรียมแปลงของเรานะครับ มีวิธีการยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับท่านใดก็นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการเติมปุ๋ยหมักนะครับ ลงแปลงนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ที่เราทำขึ้นมานี่ก็คือเป็นแปลงที่มีความกว้างนะครับ1เมตร20นะครับ ยาวที่2เมตรนะครับสำหรับวิธีการที่เราเตรียมดินมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็แปลงนี้เดี๋ยวมาดูกันที่แปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่เราเพิ่งทำขึ้นมาใหม่และยังไม่เรียบร้อยนะครับ เบื้องต้นก็คือเมื่อเราได้ดินนะครับ หรือเราอาจจะขุดจากชั้นดินเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ พอเราขุดพลิกขึ้นมาปุ๊บเราจะได้ก้อนดินแข็งๆอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นการขุดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าดินจะเป็นก้อนแข็งๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะปลูกผักแล้วมันเป็นอุปสรรคอย่างมากนะครับ เพราะว่าชั้นดินเก่านี้เขาจะเป็นดินเหนียวนะครับ จะเป็นดินเหนียวแล้วเวลาที่เรารดน้ำไปปุ๊บนะครับ จะทำให้น้ำซึมผ่านยาก และเวลาที่เราปลูกผักปลูกอะไรเขาจะไม่ค่อยเจริญเติบโต เพราะว่ารากของผักมันชอนไชไปได้ยากนะครับสำหรับสวนของเราก็เลยมีวิธีในการปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับ ด้วยการใช้แกลบเก่านะครับ จะเห็นได้ว่าชั้นดินของเรานะครับ มีแกลบเก่าปนอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ให้เราทำการนะครับทุบดินนะครับ ให้แตกนะครับ ก็คือเราก็ใช้จอบใช้อะไรนะครับ ทุบดินนะครับ ทุบดินเคลียร์ดินนะครับ ให้ดินที่เป็นก้อนนั้นนะครับเขาเกิดการแตกนะครับนี่พอเขาแตกแล้วปุ๊บนะครับ ขั้นตอนนี้ถามว่าปลูกผักเลยได้ไหมได้นะครับ แต่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเราต้องเพิ่มขั้นตอนขึ้นไปหน่อยด้วยการปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับ ด้วยการเติมแกลบเก่านะครับ ลงไปนะครับ นี่นะครับ สำหรับอัตราการเติมนะครับถ้าเป็นแปลงเท่านี้ก็คือ แนะนำให้เติมไปประมาณครึ่งกระสอบเลยนะครับ ก็คือ1กระสอบฟางนะครับกระสอบอาหารสัตว์หรือกระสอบปุ๋ยอย่างนั้นนะครับ เราก็ใส่ไปสักครึ่งกระสอบนะครับโรยลงไปตรงหน้าดินนี่เลยนะครับ เวลาเราเกลี่ยดินเหมือนอย่างนั้นนะครับเราเกลี่ยดินเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เติมนะครับโรยโรยลงไปตามบริเวณผิวหน้านะครับจากนั้นเราก็ใช้คลาดนะครับหรือจอบคลุกนะครับให้เขาเข้ากันนะครับคลุกคลุกคลุกพอเขาเข้ากันดีแล้วเนื้อของดินเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีแกลบนะครับปนอยู่นะครับ สาเหตุว่าทำไมเราใช้แกลบนะครับใช้ขุยมะพร้าวหรือใบไม้ได้ไหมได้นะครับ ได้นะครับแต่ที่ผมเลือกใช้แกลบเป็นอินทรีย์วัตถุในการเติม ปรับปรุงโครงสร้างดินเนี้ยเพราะว่าแกลบเป็นอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายได้ยากนะครับเขาคงอยู่ได้นานนะครับ จึงทำให้ชั้นดินของเรานะครับมีความร่วนซุย และเวลาที่แกลบเขาย่อยสลายอยู่ในชั้นดินของเราไปแล้วนะครับ ยิ่งทำให้ดินของเราดีขึ้นไปเรื่อยๆมีโครงสร้างที่มีฟอสฟอรัสนะครับทำให้ดินของเราโปร่งลดน้ำแล้วปุ๊บ ก็จะซึมผ่านจากชั้นบนนะครับ ผิวดินชั้นบนลงมาสู่รากของพืชได้ง่ายนะครับ เดี๋ยว หลังจากที่เราเติมอินทรีย์วัตถุลงไปจากนั้นแล้วปุ๊บชั้นดินของเราก็จะดีนะครับไม่ว่า พื้นดินที่คุณทำการเพาะปลูกนี้ จะเป็นดินเหนียว ดินร่วนปนทราย หรือดินลูกรังก็ตามนะครับ เราก็สามารถทำการเพาะปลูกได้ขึ้นอยู่กับการที่เราจะปรับปรุงโครงสร้างดินการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินนั่นเองนะครับส่วนที่ผมพูดไว้ว่าก็เรื่องของการ เติมใบไม้หรืออินทรีย์วัตถุที่เป็น พวกใบไผ่หรือใบจามจุรีนะครับเวลาที่ใส่ลงไปนะครับมันก็ทำให้ดินดีเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นความถี่ในการเติมเราอาจจะต้องคอยเติมทุกๆรอบ การปลูกนะครับแต่ก็ดีนะครับถือว่าดีหมดใช้ได้ทุกวิธีนะครับเรามีอะไรเราก็ใช้ตามที่ พื้นที่ของเรามีนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เรา เติมอินทรีย์วัตถุจนได้โครงสร้างดินที่ดีแล้วนะครับเราก็จะทำการเกลี่ยแปลงนะครับเกลี่ยแปลง นี่นะครับเราก็จะเกลี่ยแปลงนะครับให้ หน้าดินของเรานะครับพร้อมสำหรับการปลูกนะครับพร้อมสำหรับการปลูกนะครับเคลียร์แปลงนะครับ ให้เขามีความ เสมอนะครับเท่าๆกันนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการเคลียร์แปลงนะครับด้วยการเกลี่ยให้เสมอกันจะเห็นได้ว่าชั้นดินของเรานะครับมีอินทรีย์วัตถุอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับนี่เนาะ เราก็จะเติม <laughs> ปุ๋ยหมักไปอย่างนี้นะครับเติมไปให้ทั่วบริเวณผิวหน้านะครับ ถามว่าปริมาณในการเติมเท่าไหร่นะครับก็ อย่างแปลงนี้เราก็ใส่ไป ประมาณ5 กิโลนะครับ นี่แล้วก็ใส่ไปให้ทั่วบริเวณผิวเลยนะครับ อันนี้ที่เติมไปนี้เป็นปุ๋ยหมักจากแกบเก่านะเดี๋ยวคอยดูแม่ขอดูหน่อย นี่นะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เราเติมปุ๋ยหมักให้เต็มจนทั่วกอง ทั่วแปลงของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการสับคลุกเคล้านะครับเพื่อให้เนื้อปุ๋ยนั้น ผสมผสานอยู่ในชั้นดินนะครับเพราะว่าเวลาที่เราปลูกพืชลงไปแล้วนะครับ ปุ๋ยสารอาหารที่เป็นของพืชก็จะอยู่ในชั้นดินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ตามผิวหน้าอย่างเงี้ยก็จะเหมาะสำหรับพืชที่หว่านเมล็ดนะครับ แต่ถ้าเรา จะปลูก จาก พืชที่เราชำกล้ามานะครับแนะนำให้คลุกนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือวิธีการคลุกดินนะครับเพื่อที่ผสมเนื้อปุ๋ยลงไปในชั้นดินนะครับ สำหรับ พืชที่ผมปลูกก็จะทำแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เกลี่ยนะครับ สับคลุกเคล้านะครับ ความลึกก็ประมาณ ช่วงของฟันคาดพอดีนะครับ ระดับการปลูกก็จะอยู่ระดับนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นพนักงาน ในสวนของเรานะครับ นี่นะครับก็เป็นสภาพของแปลงนะครับที่ พร้อมปลูกนะครับที่เราผสมปุ๋ยผสมดินลงไปแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะที่ ร่วนซุยแล้วก็ เนื้อดินจะมี ปุ๋ยนะครับให้เห็นอยู่นะครับวิธีการปลูกก็คืออย่างยกอย่างอันนี้พอดีว่าเขาปลูกไปก่อนนะครับ ถ้าเรามีกล้าพันธุ์นะครับเราก็สามารถขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมอาจจะใช้ช้อนหรือ อะไรก็ได้นะครับขุดจากนั้นปุ๊บให้เราหย่อนกล้าลงไปนะครับแล้วกลบนะครับ พอได้สัก 2-3 วันนะครับรากเขาก็จะเดินหาอาหารได้นะครับบริเวณทั่วนี้ แล้วพอเวลาที่ชั้นดินของเรามีความร่วนซุยนะครับการหาอาหารของพืชเขาจะ หาอาหารได้ง่ายและเขาจะเจริญเติบโตให้เราเห็นวันต่อวันเลยนะครับ เขาก็ จะสามารถแตกใบใหม่ได้ดูจากพัฒนาการของเขาก็คือเขาจะมีการแตกใบใหม่นะครับให้เราเห็น วันต่อวันนะครับ หรือไม่ว่าท่านจะหว่านเมล็ดลงไปก็คือ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ข้อแนะนำอีกอย่างก็คือถ้าเราหว่านเมล็ดลงแปลงให้เราคลุมฟางนะครับ คลุมฟาง บริเวณที่หน้าผิวของแปลงด้วยเพื่อจะเป็นการคุมความชื้นกระตุ้นการงอกของเมล็ดด้วยนะครับ แล้วก็ลดการกระแทกของหน้าดินเวลาที่เราลดน้ำนะ เพราะว่าถ้าเราคลุมฟางเนี่ยข้อดีของฟางก็คือช่วย ซับแรงกระแทกนะครับเวลาที่เราลด ด้วยฝักบัว ก็ตามนะครับเพราะว่าเวลาที่เราลดไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นชั้นดินเปลือยก็คือน้ำเขาจะกระแทกลงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราหว่านเมล็ดไปไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเราหว่านเมล็ดแล้วเราคลุมฟางนะครับเราลดเสียงจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือ น้ำเขาจะ ลงไปที่ฟางนะครับ ลงไปที่ฟางนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูแปลง เดิมนั้นต่อนะครับเพราะว่า แม่บ้านเขาหว่านผักชีไปนะครับ หลังจากที่เขาหว่านเมล็ดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการคลุมฟางนะครับ นี่ ข้อดีของการคลุมฟางอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมวัชพืชนะครับ เพื่อไม่ให้หญ้าเขา รบกวนนะครับแปลง นะฮะ พอเรา คลุมฟางไปแล้วปุ๊บการรดน้ำนะครับ น้ำก็ไม่กระแทกดินนะครับแล้วก็ฟางเขาจะช่วยควบคุมเรื่องของความชื้นทำให้เมล็ดของเรานะครับมีเปอร์เซ็นต์การงอกที่ดีขึ้นนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
น้องใบเฟิร์น
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเวลาที่เราคลุมฟางก็ไม่ต้องหนามากนะครับก็คลุมไปบริเวณ ผิวหน้าเท่านี้ก็พอนะครับจากนั้นเราก็จะรดน้ำนะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่าข้อดีของการคลุมฟางก็คือเวลาที่เรารดน้ำลงไปน้ำ ฝักบัวน้ำที่ออกมาเนี่ยเขาจะไม่พุ่งกระแทก หน้าดินนะครับ ทำให้ดินไม่แน่นนะครับ ฟางเขาจะช่วยในการซับแรงกระแทกให้อีกทีหนึ่งนะครับทำให้ดินของเรา หน้าดินของเราไม่แน่นนะครับ ลดครั้งแรกในการ ลดก็ให้ลดเยอะๆไปเลยนะครับ ลดให้ชุ่มไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฟางเขาจะอมน้ำไปด้วย ครับก็รดน้ำเสร็จก็ประมาณนี้นะครับก็ จะเห็นได้ว่าเห็นไหม ชั้นดินด้านในเขาไม่โดนน้ำกระแทกนะครับเขาก็ยังว่า มีความโปร่งนะครับตามปกติของดินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ นำเสนอในเรื่องของการปรับสภาพดินนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปลูกนะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีการที่สวนของเราทำนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้ว ทางผมก็จะมีกำลังใจนะ ในการทำคลิปทำอะไรนะครับ เพื่อเป็นการ สื่อสารเป็นการแชร์ไอเดียดีๆนะครับ หรือท่านใดที่มีข้อมูลที่ดีนะครับ ก็สามารถเพิ่มเติมได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ